มัดเนี่ยสุขวาลาลามเด็ดทีเลิดมุงคนการเวลาเวียนหมุนเปลี่ยนละดูดาตา ยี่กังคืนยามเศ้าสลบเปลี่ยนเจ้าหมุนเปลี่ยนวันเดือนปีครบถวนจังวนหัวอันยัวเสมอปีไม่มาแล้วล่นเดือดูรังว่าประเดียวเดียวโพดว่าเที่ยวมายามดอกท้องทำให้หาย มากจะวนมาพายดอกงามไดโลดสั่งนี้อีกหนึ่งเพีให้แกเพิ่มเติมให้อายุเฮามาเข้าใดบ่อยากเอาความแกมาถวายเดี๋ยวกล่าวความตายฝากสุขคนจนได้ ภัยกับภัยบ่ม,มีผลมีหลือจนโกคิเลอย่างกัมุนเอเลหากลงพื้นห่างสลายฟังสะกรห้องไอ้พ่อและแม่สาธุโซนทันท่วสะกดโซ่ปูดผัวเพิ่งทำเจ้าน้ำนอม มื่อนี่มาเพียงพร้อมสลักการเจ้างานวีีโปวดสำเนียกนึกพอ่อประรรมขอเทศนาจังว่าบานเบิกลาเพราะปีไม่นั้นมาเถิงกต่างก็เลืงองเลื่องจีตเกียดละน้องเจ้าของเปื่อม หวังให้เลื่อมความกลุ้มที่มันสุ่มแต่ปีเก่าอันความหกอังเอาแต่ปีเขาให้เคลื่อนคถ่ในตอนนี้ทุกเหตุายเสียงกระนำนอโดนเตียไปทางใดได้ยินกันตลอดวันเสียงแจว ควมที่ฟังมาแล้วสบายดีว่าปีไม่ควมที่ฟังมาแล้วสบายดีปีไม่บ่าวาไก่แลกไก่ก็คือดำมแม่นดังกันจังว่ามือนี้นั้นข้าสิเทศนากรเท,ทิไว้พ้อนผู้ฟังเสียงให้หงเฮืองเจ้าเลี้ยงลวน ปีไม่หวนมาพ่อบอมีแนวสิมาปอนเอาธรรมามาฝากตอนไหวพริบหายขัวซุ สิได้ไหวไหวพรอหยุดคำก่อนกะเสเสียงไหวแต่พ่อเพียงนี้พูความดีที่เจ้าสร้างบ่ไรว่างพุทธสารใจศาสตร์พองแผ่วได้แผ่วทางปองทาง ท้านไม่ก็ได้สร้างตั้งแต่งแผงตัวศีลไม้ก็ยยอโยกได้รับเอาเน้อ,อย่างภาวนาไม่ตั้งจิตตั้งปาน้องน,อนับว่าสอบยิ่งแล้วขันดีทวนทุกขมูล ทำแต่ดีล้วนลวน,ลวนใจจะมวนในธรรกุศลกรรมบ่ไล่ว่างให้ห่างไกลพ่อเนียจังว่าเนียนีลนเ,เป็นม้วนคนันลําเล่ใจประเสฐเม่นจังเสียบ่มีแล้วสิมุนมอง คนความนี้คนความนี้ที่พี่น้องพอ่อและแม,ม่กระทำมาเทพาดาให้ลิงเห็นได้ปัมโมตานาด้วยเทพในเขาในหัวขนัน้องมือเจ้าพมวีเทอ เทียบเทห้นหัวหอมขบวนสิ่งศัก์สี์ตลอดลวนสักคนโลกให้เลียงเห็นเป็นสักเคียพยันบูลแก่ผู้ฟังเจ้าทั้งใคร คนทั้งหลายวันนี้ทําความดีอย่าสูญเปลาอำนาจของอพระพุทธเจา้าเราความเศร้ายางหายทำมาปาสิงให้ให้หายจากไกลนีพระทรงนี้รอกทรงคุณให้แก่มุนคนณย่ให้บมุญสูมุนสอนยอย่าท้อ แง่สุเกิดเองพอสางกุศลไว้เหมือนมากมีผลจากท่านวานนี้ก็มีมากอักโคคือกิตติสัทโทเสือเสียงกระดังกองวิสารโธตกไปห่อง ขั้นแน่หลก็แล้วยาใจสิแข็งแกงกาสีนหนาสิซื่นใส่ปีโยมนาโปนิแส่เพก็ก้าวสันละเสริญน,นี้เหลือเกินคนสมสอบกระใจทุกข้าวขัง อาสมโหจิตใจตังงต้งบ่หลงตาใยหวนขีดเทียนบุญที่ก็ไว้ใจเจ้าตั้งตตอาลาสูขตทิ้งขึ้นสั่นฟ้ามัดลาโลกไกนีอานิสงทั้มีดังทะแหลงแจงไว้ขอให้ค้นยมในสะส่ง เอ้ยขันสมใจเจ้าเนื้อ่านพลของสินกาศิตาในฟังไหวบอนสิจาสิไใไปสุฟาก็เพราะว่าคุณเสียงเดุมอเอ้ยผู้ที่มีผู้ขาบก็เพราะสินโดยแท จะต้องไปในพังแทคำมีสินสิ้นกิเลสพ้นเทศไว้ว่าจังสีผลนี่ให้เกิดดอมภาวนากพรมพ้พอมสีบอกบอานิสองฮสีเกิดคุณมหาสาลกิเลสไรให้สิ้น พาโมนินตัดไว้เทศนาตลอดทวัวตลอดปีย่าดร่มัวย่ามองคำตำาตอย่าไร่ตกตำาต้ให้เหืองหุงสูงสากไปทางใดให้คนหากยาสิมีเจ้าไฟตอง ขอให้เงินท่องโลนใหญ่โจนหาได้ง่ายสู้กายใจควบทวนลอกม้วนพอมขัวสู้เนียวใจให้ใส่รังแก้วกายให้พองวันวันเสียตลอดปีกระเสิมสันเบิกบานโอละาลงเอวังลวงเอาไว้้อมพระไจ khò kè nhớ thuốc thả sát tha tròn cha rước 家乐。<music>